สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Pit review Toy นะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิวของที่ได้จากการไปดูหนังเรื่อง The Marvels นั่นเอง สำหรับของที่ผมจะมารีวิวในคลิปนี้นะครับ หลักๆเนี่ยก็จะเป็นของที่ได้จากการไปดูรอบ First Day Fan Screening นะครับ เป็นรอบ 8 โมงเช้าที่ Central World ในวันที่ 8 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับผม แล้วก็นอกจากของรอบนี้เนี่ยก็จะมีของจากโปรโมชั่นอื่นๆ ทั้งของทาง SF แล้วก็ Major เลยนะครับ นั้นของที่ผมได้มาจะมีอะไรกันบ้าง เราก็ไปเริ่มดูกันเลยนะครับ มาครับผมสำหรับของชิ้นแรกที่จะให้ดูนั่นก็คือ นี่เลยตัวมินิโปสเตอร์นั่นเองนะครับผมสำหรับเจ้าโปสเตอร์อันนี้ก็มีขนาด 13 คูณ 19 นิ้วนะครับ เป็นของที่ได้มาจากรอบ First Day Fan Screening นะครับผม นี่ต้องบอกเลยว่าโปสเตอร์ตัวนี้ทำออกมาได้สวยงามมากๆเลยนะครับ ก็จะมีตัวละครหลักๆอยู่ครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของกัปตัน มาร์เวลนะครับมิสมาร์เวลโมนิก้า แรมโบนะครับ ถัดลงมาก็จะพบกับนิกฟิวรี่ยืนเท่ๆเลยนะครับผมแล้วก็ที่ขาดไปไม่ได้ของภาคนี้เลยเนี่ยก็คือ เหล่าน้องแมวนะครับ นี่เจ้าเหมียวนะเต็มไปหมดเลยนะครับ ด้านล่าง นำโดยเจ้ากูสนะครับผมนี่น่ารักมากบอกเลยภาคเนี้ยน้องแมวตัวแบกนะครับแบกแบบแบกจริงๆนะครับผม และถัดลงมาอีกก็จะเป็นโลโก้ The Marvels นะครับ นี่ตัวโปสเตอร์ก็จะมีความมันๆเงาๆอย่างนี้นะครับผม นี่ด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็นสีขาวล้วน แล้วก็สำหรับใครที่อยากได้โปสเตอร์ตัวนี้แต่ไม่ได้ไปดูรอบ First Day Fan Screening เนี่ยก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาก็มีโปรโมชั่นแจกเจ้าโปสเตอร์ตัวนี้อยู่นะครับ ก็คือ ทุกที่นั่งเนี่ยของโรงภาพยนตร์ซิกมาในเครือ SF นะครับ ก็มีสิทธิ์แลกรับเจ้าโปสเตอร์ตัวนี้ไปได้ฟรีๆเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้เนี่ยก็รีบไปจัดกันเลยนะครับ บอกเลยว่าใครที่เป็นแฟนกัปตันมาร์เวลเนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับผม โอเค นั้นเดี๋ยวเราไปดูของชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ มาครับผมสำหรับของชิ้นต่อๆมาเนี่ยผมก็จะให้ดูในมุมนี้นะครับ จะได้เห็นของกันชัดๆ เจ้าตัวนี้ก็คือสติกเกอร์ชีตนะครับ เป็นของที่ได้จากรอบ First Day Fan Screening เช่นเดียวกับโปสเตอร์อันเมื่อกี้เลยนะครับผม ก็จะมีสติกเกอร์ทั้งหมด 6 ชิ้นอยู่ในนี้นะครับ มีตัวของโลโก้ The Marvels นะครับผม ดาเบนตัวร้ายหลักของภาคนี้นะครับ กัปตันมาร์เวล มิสมาร์เวล โมนิก้า แรมโบ แล้วก็เจ้าแมวกูสนะครับผม นี่บอกเลยว่าทำออกมาได้สวยงามเลยนะครับ มาดูใกล้ๆกันดีกว่า ถ้าทุกคนสังเกตดีๆนะครับ ที่สติกเกอร์เนี่ยมันจะมีกากเพชรด้วยหน่อยๆนะครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นกันหรือเปล่านะ มันจะมีแบบกากเพชรวิบวับวิบวับนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ความพิเศษของเจ้าสติกเกอร์ชีตอันนี้เนี่ยมันสามารถเรืองแสงในที่มืดได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้ดูด้านข้างนะครับ นี่ บอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยนะครับ แบบถ้าปิดไฟมืดสนิทเนี่ยเราจะเห็นตัวกรอบสีเขียวเนี่ยมันเรืองแสงขึ้นมานะครับ ซึ่งมีความสวยงามมากๆ แต่ที่ผมขึ้นเป็นรูปให้ดูเนี่ยเพราะว่าถ้าถ่ายเป็นคลิปมันเห็นไม่ชัดนะครับ ก็เลยขึ้นเป็นรูปนะจะได้เห็นกันชัดๆ ก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับ โอเค นั้นก็ไปดูของชิ้นต่อไปกันดีกว่าสำหรับชิ้นต่อมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว Collectible Ticket นะครับ ก็เป็นของอีกชิ้นที่ได้มาจากรอบ First Day Fan Screening นะครับผม อันนี้ได้มา 2 ชิ้นเพราะว่าซื้อมา 2 ที่นั่งนะครับ ถ้าซื้อที่นั่งเดียวเนี่ยก็จะได้แค่ชิ้นเดียวนะครับ โอเค ก็มี 2 แบบให้เลือกนะ แล้วก็มาดูจากแบบนี้กันก่อนละกันนะครับ นี่เดี๋ยวถอดมาให้ดูเลย ชืบนี่โอ้โห บอกเลยว่างดงามมากๆนะครับผม นี่โอ้โหวิบวับวิบวับเป็นสีรุ้งนะครับ สวยมากๆ เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆทุกคนดูโอ้โห สวยมากนะครับผม เนี่ยมีตัวละครนะครับ ทั้งกัปตันมาเวล โมนิก้า แรมโบ มิสมาเวล นิกฟิวรี่ เจ้าแมวกูสนะครับ เจ้าชายยาน แล้วก็ตัวร้ายหลักของภาคนี้อย่างดาเบนนะครับ อยู่ด้านล่าง สวยงามมาก โอ้โหวิบวับ งดงาม มาดูด้านหลังกันนะครับ นี่สำหรับด้านหลังนะครับ ก็จะมีเขียนแบบของ Collectible Ticket อันนี้นะครับ เป็นแบบที่ 168 นะครับ มีชื่อเรื่องนะ The Marvels นะครับ แล้วก็เป็นรายละเอียดต่างๆนะครับ อยู่ถัดลงมานั่นเอง โอ้โห บอกเลยว่า สวยงามมากๆเลยนะครับเนี่ย นี่มีกรอบด้วยนะครับเนี่ยกรอบเป็นสีทองนะ ซึ่งก็จะมีสัญลักษณ์ของตัวโมนิก้า แรมโบอยู่นะครับ นี่สวยงามมากๆ พื้นหลังก็เป็นแบบอวกาศกาแล็กซี่นะครับ สวยครับสวย มาดูอีกแบบกันดีกว่า สำหรับแบบนี้เนี่ยก็จะเป็น Collectible Ticket แบบที่ 169 นะครับผม นี่อันนี้ก็สวยไม่แพ้อันเมื่อกี้เลยนะครับ นี่ก็จะมีตัวละครนะครับ ตัวแม่ทั้ง 3 นะครับผม นี่ก็จะมีทั้งมิสมาเวล กัปตันมาเวล โมนิก้า แรมโบนะครับโหเรียงกัน สวยงามมากๆ มีกรอบพลังเป็นสัญลักษณ์ของแต่ละคนด้วยนะครับ แต่ของมิสมาเวลเนี่ยมาเป็นแบบเป็นเงานะ สวยงามมาก วิบวับวิบวับโอ้โห สวยงามด้านหลังคือเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ ต่างกันเลขแบบด้านขวาบนเท่านั้นเองนะครับผม เดี๋ยวเทียบกันให้ดูนะครับโอ้โหคือ สวยมากนะครับผมทุกคน งดงาม ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับ นี่เลยอย่างที่บอกไป ต่างกันแค่เลขแบบ แล้วก็สำหรับใครที่อยากได้ Collectible Ticket อันนี้เนี่ย ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นแจกอยู่นะครับ ก็คือทุกที่นั่งในโรงภาพยนตร์เครือ SF เนี่ยสามารถแลกรับเจ้า Collectible Ticket นี้ไปได้ 1 แบบเลยฟรีๆนะครับผม นะก็มีทุกสาขาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้เนี่ยก็ต้องรีบกันหน่อยนะครับ เพราะว่าของสวยๆแบบนี้เนี่ยมักจะหมดไวนะครับ โอเค นั้นเราก็ไปดูของชิ้นต่อไปกันดีกว่า มาครับผมสำหรับของชิ้นต่อมาที่ผมจะให้ดูเนี่ยก็เป็น Collectible Ticket Special Edition นะครับ อันนี้ก็เป็น Collectible Ticket แบบพิเศษของหนังเรื่อง The Marvels นั่นเองนะครับผม ก็จะมีราคาอยู่ที่ 250 บาทนะครับสำหรับชุดนี้ ก็จะได้ตัว Collectible Ticket The Marvel แบบพิเศษมานะครับ แล้วก็ได้ใบกดตั๋วหนังมาด้วยนะครับผม 1 ที่นั่งนะ ซึ่งผมเนี่ยก็เอาไปกดเป็นตั๋วรอบ First Day Fan Screening เรียบร้อยแล้วนะครับ บอกเลยว่า 250 บาทเนี่ยได้ของมาแบบคุ้มๆเลยนะครับผม แล้วก็ที่พิเศษไปกว่านั้นนะครับ ถ้าใครได้ซื้อ Collectible Ticket แบบพิเศษของ Ant-Man ภาค 3 กับ Guardian ภาค 3 ไว้เนี่ย เราสามารถนำ2เรื่องนั้นนะครับ แล้วก็เจ้า Collectible Ticket อันเนี้ยไปแลกรับตัว Marvel Collectible Cover ได้ด้วยนะครับ มันจะเป็นตัวฐานตั้งของ Collectible Ticket นี่แหละนะครับ ซึ่งผมก็แลกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวได้ดูกันแน่นอนนะครับผม แต่ก่อนเราจะไปดูตัวฐานตั้งเนี่ยเราก็มาดูตัว Collectible Ticket อันนี้กันก่อนนะครับ สำหรับตัวแพ็กเกจนะครับ ก็จะมาในรูปแบบของซองทึบๆแบบนี้นะครับ ก็มีโลโก้ SF แล้วก็โลโก้ The Marvels อยู่ด้านหลังนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมเอาของ Ant-Man กับ Guardian มาเทียบให้ดู นี่ ก็จะมีความคล้ายกันนะครับ เนี่ย ตามนี้เลยนะ ซึ่งโลโก้ก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ อันนี้มีทั้งของ Ant-Man เนี่ยมีทั้งโลโก้ทั้งวันฉาย ของ Guardian มีโลโก้ แต่วันฉายไม่มีนะครับ แล้วก็ของ The Marvel <laughs> มีโลโก้เดี่ยวๆเลยนะครับ ไม่มีโลโก้ภาษาไทยด้วย แต่โดยรวมก็สวยงามนะครับ ด้านหน้าก็เหมือนกันนะครับ ไม่ได้ต่างกัน โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเปิดดูของด้านในกันดีกว่านะครับ มาทุกคน 3 2 1 ชืบ นี่ โอ้โห Collectible Ticket สวยมาก แล้วก็ได้ตัวกดหนังมาด้วยนะครับ อันนี้ผมไปกดมาแล้วนะ นี่ ก็จะมาในรูปแบบเป็นกระดาษแบบนี้นะครับผม นี่ ก็สวยงามเลยนะครับ ลายเดียวกับโปสเตอร์เลย โอเค มาดูไฮไลท์ของเรากันดีกว่า กับตัว Collectible Ticket แบบพิเศษนะครับ โอ้โห ทุกคน คือแบบสวย สวยมากนะครับ นี่ โอ้โห วิบวับวิบวับ นี่ด้านหลังนะครับ โอ้ย กรอบทองสวยมากๆนะครับผม นี่เป็น Collectible Ticket แบบที่ 167 นะครับ โอ้โห งามครับงาม นี่เดี๋ยวลองเอาตัวแผ่นใสออกนะครับ โอ้โห ขนาดไม่มีแผ่นใสยังสวยอะนะครับผม นี่ตัวแผ่นใสมันก็จะมีแบบปั๊มทองไว้นะครับ เป็นลวดลายนะ ถ้าเอาไปประกบเนี่ยมันก็จะแบบ โอ้โห งามมากนะครับผม นี่เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ นี่ โอ้โห สวย สวยมากนะครับทุกคนเนี่ยเอาออกก็ยังสวย โอ้โห สวยจริงนะครับเดี๋ยวลองเอามาเทียบกับตัว Collectible Ticket แบบธรรมดากันดีกว่า นี่ Collectible Ticket ทั้ง 3 แบบของ The Marvels นะครับ โอ้โห สวยมาก นี่คือด้านหลังเนี่ยจะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับ นี่เราจะสังเกตได้ว่า ตัวของกรอบนะครับผมมันจะสีไม่เหมือนกันนะ ถ้าเป็นแบบพิเศษเนี่ยมันจะเป็นแบบทองแบบทองเหลืองเลยนะครับเนี่ยเงาเป็นสีเหลืองเลยนะครับ แต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นแบบสีทองออกส้มๆนะ เหมือนแบบสีทองแดงนะครับ ก็ มีความแตกต่างกันนะครับ ระหว่างแบบธรรมดาแล้วก็แบบพิเศษนะครับผม ก็เลขแบบต่อกันเลยนะครับ167 168 169โอ้โห งามครับงาม สวยมากๆ มาครับ ต่อมาแล้วก็มาดูตัว Marvel Collectible Cover กันดีกว่านะครับสำหรับตัวฐานตั้งอันนี้นะครับ ก็จะมาในรูปแบบของแผ่นพับนะครับผม นี่ด้านหน้าก็จะมีโลโก้ Marvel Studio นะครับ ด้านหลังก็เป็นพื้นหลังเรียบๆนะครับ มีลวดลายด้วยนิดหน่อยนะครับเนี่ยเป็นขีดๆ ดูพรีเมียมมากๆเลยนะครับผม มาเรามาเปิดดูด้านในกันดีกว่า ชึบนี่ด้านในนะครับ ก็จะมีช่องใส่ Collectible Ticket ทั้ง 3 ช่องนะครับ แล้วก็มีโลโก้ของทั้ง 3 เรื่องที่ฉายในปีนี้ด้วยนะครับ นี่ก็จะมีตั้งแต่ Ant-Man Quantumania นะครับ Guardian of the Galaxy Volume 3 แล้วก็ The Marvels นะครับ พื้นหลังเนี่ยก็จะเป็นโลโก้ Marvel Studio นะครับ สวยเลยนะ แล้วก็เอาตัว Collectible Ticket แบบพิเศษมาใส่กันเลยนะครับ นี่เริ่มจากเรื่องแรกนะครับ Ant-Man นี่เสียบลงไปได้เลย ชึบชึบ แล้วก็เรื่องที่2นะครับ ก็จะเป็น เรื่อง Guardian of the Galaxy Volume 3 นะครับ ใส่เข้าไป ชึบชึบ และเรื่องสุดท้าย ของปีนี้นะครับ ก็เป็น The Marvels นั่นเอง เสียบลงไปได้เลย ชึบ ตรงหรือเปล่าเอ่ย นี่เสียบลงไปให้ตรงนะครับ โอเค นี่ได้มาแล้วนะครับผม บอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยนะครับ โลโก้ดูซ้อนๆไหม <laughs> คือก็ต้องจัดให้ดีนะครับ มันจะได้แบบสวยๆนะ อันนี้ผมแบบอาจจะลวกๆนิดนึง นี่ สวยไหมทุกคน นี่แบบโอ้โห สวยจริงนะครับ เนี่ยมีครบทั้ง3แบบคือสวยเกินต้านนะครับผม
ว้าว
นี่โอ้โห วิบวับวิบวับเงาวับสวยมากๆ แต่มันเหมือนแบบ <laughs> มันไม่ค่อยล็อก มันไม่ค่อยอยู่เลยนะครับเนี่ย มันเด้งมา มันจะหล่นอะ <laughs> เนี่ยมัน เด้งๆอะ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ที่ขัดใจตอนนี้มีโลโก้ของ <laughs> Ant-Man นะครับ เนี่ยมันโดนบดบังนะ บังก็บังไม่หมด ของแบบ The Marvels มันยังโอเคนะเนี่ย ไม่ได้บังหมดนะครับ Guardian ก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วโลโก้อยู่ด้านบน แต่โดยรวมก็โอเคครับ สวยงามนะ แล้วก็พับเก็บแบบนี้ได้เลยนะครับนี่เป็นแบบ สมุดเก็บ Collectible Ticket ก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะกางออกมาตั้งโชว์ก็ดีนะครับ โอ้โห สวยจริงๆนะ ขนาดเป็นของฟรียังดีขนาดนี้เลยนะครับ ผมนี่รอดูเลยว่าปีหน้าเขาจะทำมาในรูปแบบไหนนะครับ เพราะว่าของปีที่แล้วก็ไม่ใช่แบบนี้นะ สวยครับสวย โอเค แล้วก็ไปดูของชิ้นต่อไปกันดีกว่า มาครับสำหรับของชิ้นต่อมาเนี่ยก็เป็นของที่พิเศษสุดๆเลยนะครับ เพราะว่ายังไม่เคยเห็นที่ไหนเลยนะกับเจ้าตัว Ticket Collector อันนี้นะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยก็เป็นโปรโมชั่นของทั้งทาง Major แล้วก็ SF เลยนะครับ ก็คือทุกที่นั่งในระบบใดก็ได้นะครับ สามารถแลกรับเจ้าตัวนี้ได้เลยฟรีๆนะครับ แต่ต้องเป็นการจองตั๋วล่วงหน้าเท่านั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้โปรโมชั่นนี้เนี่ยมันก็ได้หมดลงไปแล้วนะครับผม นะ เพราะว่าถ้าใครไม่ได้จองล่วงหน้า หรือจองไว้แต่ไม่ได้ไปแลกเนี่ยก็ อดไปนะครับ อันนี้ผมก็เกือบไม่ได้แล้วดีนะที่ได้ไปแลกทันนะครับ โดยรวมก็ทำออกมาได้สวยงามนะครับ เนี่ยมันจะมาในรูปแบบคล้ายๆกับแผ่นฟิล์มนะครับ นี่เลย ก็มาถอดออกจากซองพลาสติกใสให้ดูเลยนะครับ นี่โอ้โหคือแบบมันจะมีอารมณ์คล้ายๆแบบตัว Collectible Ticket ด้วยนะครับ ที่มันแบบวิบวับวิบวับเป็นสีรุ้งนะครับ โอ้คือสวยจริงนะครับผมทุกคน เนี่ยเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆกัน นี่ ผมรู้สึกว่าโปสเตอร์อันนี้ใช้คุ้มมากนะครับ เป็นของสะสมหลายอย่างแล้ว สวยมาก ตรงนี้ก็จะมีช่องให้เราเอาตั๋วเนี่ยมาใส่ได้นะครับ เราจะเอาตั๋วของ SF หรือ Major มาใส่ก็ได้นะครับ เพราะว่าขนาดตั๋วสมัยนี้เนี่ยมันก็เท่ากันหมดนะ นี่เลย ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะ อันนี้ส่วนตัวผมแลกมาจาก SF นะครับ แต่ถ้าไปแลกที่ Major เนี่ยก็ได้แบบนี้เหมือนกันนะ เพราะว่าเป็นของโปรโมชั่นที่ทำออกมาเหมือนกันนะครับ ผมก็แลกมา 2 อันนะ อีกอันผมก็ใส่ตั๋วเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เลย เอาตั๋วรอบ First Day Fan Screening มาใส่นะครับ สวยมาก พอเอามาใส่แล้วก็ โอเคนะ ถึงตอนแรกผมจะรู้สึกแปลกๆก็เถอะนะ แต่ตอนนี้ก็ชินละ สวยดีครับ งดงามนะ โอเค นั้นเราก็ไปดูของชิ้นต่อไปกันดีกว่า มาครับสำหรับชิ้นนี้ก็จะเป็นบัตรสะสมนะครับผม ซึ่งเป็นโปรโมชั่นของทาง major นะครับ บัตรสะสมอันนี้ก็ราคา 250 บาทนะครับ ก็จะได้บัตรแข็งอันนี้มานะ ซึ่งสามารถนำไปกดตั๋วหนังเดอะมาร์เวลได้ 1 ที่นั่งนะครับผม เป็นที่นั่งแบบปกตินะ นี่ด้านหน้าก็จะเป็นรายละเอียดบัตรแบบนี้นะครับ นี่สวยเลยนะ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นบาร์โค้ดนะครับ ซึ่งผมยังไม่ได้กดนะครับ เพราะฉะนั้นจะไม่หันให้ดู นี่ ก็สวยงามนะครับ แล้วก็ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของการซื้อบัตรอันนี้เนี่ยก็คือ ถ้าใครมีบัตร Ant-Man Quantumania เนี่ยแล้วก็บัตร Guardian of the Galaxy Volume 3 เนี่ยเราสามารถนำ2ใบนั้นเนี่ยไปแสดงแลกรับเจ้าตัวสมุดใส่การ์ดได้ด้วยนะครับผม นี่บอกเลยว่าสวยงามแน่นอนนะครับ ซึ่งผมก็ไปแลกมาแล้วนะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูเลยนะครับ นี่ คือรายละเอียดต่างๆเนี่ยก็จะคล้ายๆกับของ SF เลยนะครับ คือเป็นแบบ เป็นสมุดแบบแผ่นพับแบบนี้นะครับผม นี่กางออกมาก็เหมือนกันเลยนะครับ แต่คือมันจะเล็กกว่าไง เพราะว่าอันนี้เอาไว้ใส่บัตรนะครับ ส่วนของ SF เอาไว้ใส่ Collectible Ticket นี่รายละเอียดเหมือนกันเลยนะครับเนี่ยมีโลโก้ของ Ant-Man Guardian แล้วก็ The Marvels นะครับ ด้านหลังก็เป็นโลโก้ Marvel Studio เหมือนกันนะครับ สวยครับสวย แล้วก็เอาตัวบัตรแข็งมาใส่กันเลยนะครับนี่ผมมีครบเลยนะ Ant-Man ใส่เข้าไป ชึบ แล้วก็ Guardian ใส่เข้าไป ชึบ แล้วก็ The Marvel เรื่องสุดท้ายนะครับป้าบเข้าให้ นี่ โอ้โห โดยรวมก็ ค่อนข้างสวยงาม แต่ <laughs> มีแต่นะครับ ผมรู้สึกว่า The Marvels มันโดดจากคนอื่นหรือเปล่า <laughs> ทุกคนว่ามันโดดไหม ผมว่ามันโดดนะครับ <laughs> คือทุกคนดูดิโทนสีของสองเรื่องนี้ คือแบบมันหม่นๆแล้วแบบมันคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่า The Marvel มันมาเป็นกรอบอะ <laughs> ผมเลยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเข้ากับอันอื่นเท่าไหร่นะครับ คือถ้ามันใช้เป็น ลายเนี้ย ผมว่ามันน่าจะเข้ากว่านี้เยอะเลยนะครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาเลือกลายนี้เหมือนกันนะ <laughs> ฝากถึงคนเลือกนะครับ <laughs> ทำให้มันเข้ากันหน่อยก็ดีนะ แต่ก็โอเคครับ โดยรวมก็ดีครับ สวยครับสวย นะ เอามาตั้งโชว์ได้สวยๆเลยนะครับ นี่ปัญหาก็เหมือนกับตัว SF เลยนะผมรู้สึกว่ามันไม่ติดอ่ะ มันห้อยอ่ะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวลองเอาของ SF มาเทียบให้ดูไหม นี่ โอ้โห คือ สวยนะครับ ถ้าไม่ติดว่า มันจะเด้งหลุดออกมาเนี่ย คือจะสวยมาก ก็มีความแตกต่างกันนะครับ เพื่อนๆชอบแบบไหนเนี่ยก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปได้นะครับ ส่วนตัวผมชอบทั้ง2อันนะ ทำอะไรมาผมชอบหมดนะครับ นี่ สวยครับสวยเนี่ย มีแบบทั้งอันเล็กทั้งอันใหญ่นะครับ วางโชว์ข้างกันก็สวย วางซ้อนกันก็งามนะครับ โอ้โห ดีครับดี ก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ ครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวของที่ได้จากการไปดูหนังเรื่อง The Marvels นะครับ โดยรวมของทุกชิ้นเนี่ยก็ทำออกมาได้สวยงามแล้วก็น่าสะสมมากๆเลยนะครับ และต้องบอกเลยว่าการซื้อตั๋วรอบนี้เนี่ยผมได้ของแบบหลายต่อมากๆเลยนะครับ บอกเลยว่าคุ้มสุดๆเลยนะครับผม แล้วก็สำหรับของสมนาคุณจากหนังเรื่อง The Marvels เนี่ยก็ไม่ได้มีอยู่เพียงเท่านี้นะครับ มันจะยังมีโปรโมชั่นอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ทั้งของ SF แล้วก็ Major นะ ยกตัวอย่างเช่นตัว Postcard Set นะครับ อันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นของทั้งทาง Major แล้วก็ SF เลยนะครับผมก็คือทุก 2 ที่นั่งเนี่ยเราสามารถแลกรับเจ้าตัวโปสการ์ดได้ 1 ชุดนะครับ แล้วก็เจ้าตัวโปสการ์ดเนี่ยแต่ละสัปดาห์เขาแจกไม่เหมือนกันด้วยนะครับ มันจะมีทั้งหมด 3 ชุดนะ ก็แจกสัปดาห์ละชุดนะครับ เพราะฉะนั้นใครอยากได้ครบเนี่ยก็ต้องตามเก็บกันทุกสัปดาห์เลยนะครับผม มีโปสการ์ดก็ต้องมีตัวโปสเตอร์นะครับสำหรับโปสเตอร์อันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นของทาง major นะครับ ก็จะมีโปสเตอร์ IMAX 2 แบบนะครับผมโปสเตอร์ Screen X 1 แบบ แล้วก็เป็น Exclusive Thai Fan Art Poster นะครับอีก 4 แบบนะ ซึ่งไอ้เจ้าตัวโปสเตอร์ fan art เนี่ยมันจะเป็นแจกตามรอบพิเศษต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นรอบวันที่ 11 พฤศจิกายนนะครับ อันนี้ก็จะแจกเป็นลายของโมนิก้านะครับ แล้วก็รอบนี้เนี่ยนอกจากจะได้โปสเตอร์แบบพิเศษที่เป็น fan art แล้วเนี่ยก็จะได้โปสเตอร์ IMAX แล้วก็ตัวเหรียญสะสมด้วยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยคือแบบน่าสะสมมากๆเลยนะตัวเหรียญแต่ว่าผมไม่ได้เก็บนะครับ เพราะว่าไม่ได้เก็บมาตั้งแต่เรื่องก่อนๆไงก็เลยตัดปัญหาเลยครับไม่เก็บเลย <laughs> แล้วก็จะมีโปรโมชั่นอีกอย่างด้วยนะครับของ major ก็คือตัวของบัตร IMAX นะครับ อันนี้ก็น่าสะสมอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นแฟนกัปตัน มาร์เวลหรือเป็นแฟนหนัง Marvel เนี่ยก็ไม่ควรพลาดกับของสะสมแต่ละชิ้นเลยนะครับผมมีกำลังเก็บเท่าไหนก็เก็บเท่านั้นนะครับ เพราะว่า ถ้าเก็บทุกชิ้นเนี่ยบอกเลยว่าดูจนจำบทได้แน่นอนนะครับ แล้วก็สำหรับหนังเรื่องนี้เนี่ยผมก็มีเขียนรีวิวไว้ในเพจนะครับ ใครที่อยากอ่านรีวิวก่อนไปดูเนี่ยก็สามารถตามไปอ่านได้ที่เพจ Pit review Toy ทาง Facebook ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปอีกทีนะ โอเคครับนั้นสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับผม ดูจบแล้วก็ขอฝากกด Like กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มารีวิวเพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย